ค่ะ พบกับช่องแม่ออฟกกอกนะคะสวัสดีจ้าผู้ใหญ่บ้านสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
นี่นะคะ เมื่อเช้านี้ก็คุณแม่ก็รับรำนะคะ กับคุณแอมนะคะ มีไข่ทั้งหมดสามสิบ สามสิบสี่แผงค่ะป้า สามสิบป่ะพ่อสามสิบอืม สามสิบนะคะ แล้วเราก็ให้ป้าก็มามอบต่อให้บ้านสรศรีนะคะ ได้ทั้งบุญนะคะ เอฟ ซี ได้ทั้งถวายองค์ปู่ แล้วก็ คุณแอมก็ได้บุญด้วยนะคะ
สิบสี่เด้อสิบสี่
ทดสอบ ดังแล้วนะครับ
อือหือ
คะ แม่ค่ะ
อือหือ
มันมีมันมีจังหวะใหม่อันหนึงตัวยังอะไรนะ
บาสโลปใหม่
นะครับ สวัสดีนะครับสวัสดีทุกท่านวันนี้ขอพูดก่อน นะครับขออนุญาตทักทายนะครับวันนี้มีโอกาสได้พาป้าแตนมาได้รู้จักกับผู้เฒ่าผู้แก่บ้านสรศรีเห็นมานะครับเห็นมานั่งกันนะครับไข่นะครับเดี๋ยวให้ป้าแตนคุยแล้วกันไข่มาจากไหนยังไงเนาะไข่เป็น นะครับไข่ที่ได้มานะครับเป็นไข่ที่ไหว้องค์ปู่ปาริจิตนาคราช นะครับเราก็เป็นลูกช้างลูกม้านะครับที่เอามานะครับสร้างบุญสร้างกุศลให้กับองค์ปู่ปาริจิตนาคราช นะครับก็เลยวันนี้นะครับตอนแรกลุงพลว่าจะมาด้วย นะครับป้าแตนป้าแตนมาพอดีเลยบอกป้าแตนมาแทน <laughs> ครับปูนอยู่นะครับทำงานอยู่ นะครับเอาเดี๋ยวให้ป้าแตนทักทายกับแม่ๆเนาะนะครับได้พูดคุย ครับ
ป้าไม่มีอะไรมากก็เป็นเล็กน้อยๆค่ะไม่เยอะไม่มากไม่มายหรอกก็คือครั้งก่อนเราไปที่จำปาดงแล้วครั้งนี้มาสรศรี เรามีกิจกรรมอยู่ค่ะให้กับทางโรงเรียนด้วย เป็นเครื่องเล่นเด็ก คือเราจะสะสมเดือนละครั้งเราทำกิจกรรมเพื่อชุมชน ก็ ถ้ามีโอกาสยังไงผู้ใหญ่ก็แจ้งก็ได้นะคะอย่าง ศาลาหรืออะไรประมาณนี้เราก็คือจะทำกิจกรรมขายของนี่แหละค่ะแล้วก็ ร่วมกับ เอฟ ซี เราก็จะส่งเสริมชุมชนในการทำความดีเดือนละหนึ่งหนึ่งอย่าง กับจะมีหมู่บ้านที่ประจำกับเราก็คือสรศรีแล้วก็ห้วยน้ำเที่ยงเนาะแล้วก็จำปาดงแล้วก็บ้านสามัคคีแต่ว่าโรงเรียนก็จะมีสามโรงเรียนเนาะ เรากำลังสะสมเครื่องเล่นให้กับเด็กๆ จัดสรรให้ทางโรงเรียนอยู่ค่ะก็คงจะปลายเดือนเมษา ก็อาจจะมีทยอยเข้ามาแล้วก็ เอ่อ สำหรับใครที่เป็นนางรำอยู่นะคะเราแต่ป้าก็แจ้งไปในไลน์ในไลน์แล้วแหละว่าต้องการนางรำที่สิบสี่ สองร้อยเก้าสิบเก้าท่านค่ะก็ เอ่อ
เฉพาะหมู่บ้านนี้เหรอครับ
ใช่
โอ้มีถึงไหมครับนางรำหมู่บ้านนี้
คือ คือเพื่อนก็จะหาเพื่อนเพื่อนบ้านนั่นแหละใช่ไหม หาเพื่อนหาเพื่อนบ้านนะก็ถ้าถ้าได้ไม่ครบยังไงก็เดี๋ยวแจ้งอีกทีนึงเพราะว่าจำปาดงก็ สองร้อยท่าน ทั้งหมดก็คือห้าร้อยเก้าสิบเก้า ก็เลยถ้าถ้าหมู่บ้านไหนที่ยังไม่พอก็ก็คือคุยกันในกลุ่มนั่นแหละแล้วก็ค่อยๆเฉลี่ยกันไป ก็จะเป็นกิจกรรมรดน้ำดำหัวผู้เฒ่าผู้แก่วันที่สิบสี่ แล้วก็ถ้าใคร หกสิบขึ้นนะหกสิบอัพนะถ้าอยากไปร่วมงานก็เราเตรียมเก้าอี้ไว้ให้ค่ะ อ่าก็ฝากผู้ใหญ่ด้วยนะคะก็ถ้าถ้าอยากไปร่วมงานก็จะมีกิจกรรมสวัสดีค่ะกิจกรรม รดน้ำดำหัวผู้หลักผู้ใหญ่วันที่สิบสี่ คือจะมีกิจกรรมสิบสาม สิบสี่ สิบห้านะคะวันสิบห้าก็จะเป็นขนทรายขึ้นองค์ปู่ เราจะทำปูอิฐตัวหนอนคือสามวันนี้ก็จะเป็นกิจกรรมอยู่ตรงที่นา ก็สงกรานต์ไปด้วยอะไรไปด้วย
แม่แม่จะไปเที่ยวด้วยไหมครับ
กัน ก็ค่อยว่ากันไปนะคะบ้านใกล้เรือนเคียงเนาะเป็นโอกาสดีๆก็ นักร้องลุงพลเนี่ยอ่ะ ฮะอ๋อ ท่านนักร้องลุงพลอยากรับมาบ้างไหมค่ะมัน <laughs> อากาศ เป็นมือกับมาหมอบใครนะคะเนาะก่อน เล็กน้อยจากทุ่งนาลุงพลก็ถ้าเรามีเยอะอย่างนี้เราก็จะมาให้ประจำประจำเรื่อยๆค่ะก็ขอบคุณ เอฟ ซี ที่เพิ่นลำแล้วเพิ่นก็แก้บนอะไรไปแล้วก็เอามาให้ทางชาวบ้าน คนเล็กน้อย ขอบคุณมากค่ะ
ผู้ใหญ่เปิดเลยไหมครับ
ครับก่อนอื่นก็ขอขอบคุณลุงพลป้าแตนเนาะ และที่สำคัญก็ลุงอนุวัฒน์นะตั้งแต่รู้จักลุงอนุวัฒน์เอ็นดูผมมาตลอดนะรู้สึกว่าเกรงใจลุงมากๆเลยนะเนี่ย ตั้งแต่วันแรกที่ไปงานแล้วก็ตั้งถึงทุกวันนี้ยังเอ็นดูผมตลอดเลยยังไงก็ขอขอบคุณลุงมากๆเลยนะครับ และหวังว่าลุงจะเอ็นดูผมอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะลุงขอบคุณจากใจจริงครับลุงขอบคุณมากๆครับ ติดติดปากมานะครับก็เลยให้เกียรติลุงนะครับให้เกียรติลุงนะลุงนะ โอเคครับโอเคขอบคุณมากๆครับ ครับผม
สี่ได้ได้ก็เดี๋ยวค่อย
ถ้า
อีกทีหนึ่ง
ถ้าสิบสามเรามานะครับผู้ใหญ่ต้องไปแน่สิบสี่นะครับแล้วก็จัดผู้เฒ่าผู้แก่ไป
โอเคครับ
เนาะดีไหม
ดีดี
นะครับ
จริงๆมันมีกิจกรรมที่หกด้วยนะที่ว่า
อ่า
อาจจะอาจจะแจ้งแจ้งในกลุ่มนางรำนะคะแล้วมีกิจกรรมฟรีวันเกิดวันที่หกก็เลยทำกิจกรรมแข่งกีฬา แข่งกีฬายูทูบเบอร์กับเยาวชาวบ้านนะคะจะเป็นแม่บ้านก็ได้เป็นกลุ่มเด็กๆก็ได้เดี๋ยวจะแจ้งมาทางผู้ใหญ่บ้านถ้าเราจะมีรางวัลให้ค่ะ คืออยากให้กิจกรรมเด็กๆได้มีวัยรุ่นก็ได้หรือว่า เท่าไหร่นะประถมก็ได้มัธยมก็ได้ค่ะแล้วแต่ก็มีกิจกรรมแข่งกีฬากันแล้วก็เล่นเกมร่วมสนุกกันถ้าถ้าอยากไปร่วมก็ได้ค่ะเป็นกิจกรรมในในนาลุงพล เป็นวันเกิดของป้านะคะก็เลยจัดกิจกรรมขึ้นมาก็เดี๋ยวแจ้งในไลน์กลุ่มนางรำค่ะว่าจะมีการแข่งส้มตำกัน แล้วมีเกมสนุกสนานกันเดี๋ยวแจ้งอีกทีหนึ่งนะคะ พี่นวัด คือแล้วแต่ค่ะอยากไปก็ตามคือให้ชนะใจกรรมการไม่มีรางวัลค่ะ
พอดีพอดีกลุ่มแม่บ้านเขาถามอยู่ว่าจะจะแข่งอะไรยังไง แข่งส้มตำ
ไม่แต่ว่าไม่ไม่เผยเท่าไหร่นะแต่พูด
ยังไม่เผยใช่ไหม
คือแข่งส้มตำคือแข่งส้มตำเสร็จแล้วอ่ะพอตำส้มเสร็จแล้วมันจะมีคนกินใช่ไหมเวลาคนกินก็เวลากินก็จะพิเศษหน่อยนึงก็จะอาจจะปิดตา
โอ้
อ่าแล้วก็ไม่รู้ว่าจะปิดตากันแบบไหนอะไรยังไง นะนี่นี่เผยแค่แค่เกมเดียว
ที่ที่ยังไม่บอกนี่คือจะจะมีอะไรเกมอะไรที่เล่นอีกใช่ไหม
ใช่ก็คือเยอะเยอะ
ครับเยอะโอ้นะเอาตามนั้นนะครับเพราะว่าเขาถามผมอยู่ <laughs> ผมก็ผมไม่รู้ต้องถามป้าแตนคนเดียวนะครับ
เกมไม่เยอะ
กิจกรรมมีเยอะนะครับ จะแข่งตอนกี่โมงครับ
ก็ตั้งแต่แปดโมง
โอ้แปดโมงมีรถแห่ด้วยไหมครับ
รถแห่รถแห่เบาๆดีกว่าเดี๋ยววิ่งไม่ทัน
อืม <laughs>
นะครับไม่เป็นไรทุ่งนาเราขอใช้เสียงตลอดปีนะครับเดี๋ยวจะให้ป้าแตนเนาะเป็นตัวแทนมอบเนาะนะครับ
แบบนั้นก็ได้ นี่นะคะป้าก็มอบเรียบร้อยแล้ว
มาครับรายชื่อดังต่อไปนี้นะครับ เชิญนั่นเลย
หนึ่งแม่อ้อยค่ะ
สาวมนนะครับสาวมน
จ้า
ไม่ใช่เหรอ
มีรายชื่อด้วย
ป้าไปยืนมอบ
เย้ไปเข้าแถว เย้ไปเข้าแถวเร็ว
อืมให้เพ่นยกไปเลยเป็นแผง หรือว่าแบบไหนแล้วแล้วให้ผู้ใหญ่เพ่นทำเองก็ได้เนาะป้ามอบ
ให้ผู้ใหญ่เขาจัดการเลยพี่พี่อนุวัฒน์
อืมมอบแล้วก็เรียบร้อย
ไม่เอากลับนะแผงเราไม่เอากลับ
ไม่ไม่ไม่เรา เอาให้ป้าแจกให้ป้าแจก้เออ
โอ นี่นะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ เอฟ ซี เนาะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะก็ขอสวัสดีจ้าสวัสดีค่ะ